สวัสดีค่ะทุกคน มาดึกเลยนะคะวันนี้ สี่ทุ่มหรือยัง อุ้มไม่ฟิว
Almost ten.
มาเด้อจ้า บ่แม่นข้าวแลงได้ข้าวดึก ตำแซลมอนจ้า ส้มตำแซลมอนนะคะ ใส่สตอแล้วก็มีผักกระเสกน้ำด้วยพี่น้อง มื้อนี้กินของเน่า <laughs> ของเหม็น มันของเน่า ผักก็มีมะเขือค่ะ มะเขือตอแหล ผักกาดสลัด แล้วก็ชะอม โซยเลยจ้ะ กินกับข้าวปุ้นด้วยพี่น้อง เผ็ด เผ็ดจี๊ดจ๊าดต้านโควิดเด้อพี่น้องมาเด้อ หิวข้าวแห้ง นี่ละข้าวข่อย อืม สตอ อืม กินของเหม็นมื้อนี้ บ่สน อาจบอกว่าเหม็นบ่ย้าน ย้านเมียอด <laughs> ข้อยกินหยังเราบ่เคยว่าเด้ผัวข้อย อาจ้ะ คำใหญ่ๆ แนมบ่เห็นเส้นอันบักหุ่ง อืม แซลมอน เป็นแซลมอนอันลมควันเด้อพี่น้อง มีผักชีพร้อมด้วยนี่ หาแซลมอนสดไม่ทันนะคะ หิวจัด <laughs> มาเด้อผู้ใดอยากนำ รอบดึก ต้านโควิดพี่น้องเอ้ย ก็ สิมาเล่าอัน ข่าวดีให้ฟังนะคะ เยอรมันค้นพบ ได้คิดค้นวัคซีน วัคซีนต้านโควิดสำเร็จเป็นประเทศแรกแล้วนะคะ ดีใจด้วยจ้า บ้านก็สิหกในเด้อพี่น้องข้างหลัง เพราะว่า สั่งของมาค่ะ แซลมอนหลายแห้งเบิ่ง กินให้จุกไปเลย แพ็คหนึ่งอะ เผ็ดแห้งเลยพี่น้อง แล้วก็มาให้ตอนตบท้ายเอาเนาะ <coughs> ลืมบอกไปว่าไม่ใช่มะละกอนะคะทุกคน หน่วยหมักอัน โคกาบีเด้อพี่น้อง หมักฮงมันแพง กินอันโคกาบีจนลืมรสชาติของมะละกอแล้วนะคะทุกคน มันน่าใส่อัน แซลมอนหลายเลย มันเลี้ยวบ่เห็นอัน ตอน ผัก ผักชี ย่านมันอันเสียถิ่มเนาะมันเหลืองแล้ว ย่านมันเปื่อยถิ่ม บ่ได้เฮ็ดกินก็เลยเอามา แกงส้ม ตำส้ม อืม หนาวมากนะคะทุกคน เยอรมันหนาวแห้ง อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ ยังไม่ถึงสุด สุดๆ หนาวสุดๆนี่ติดลบค่ะ อืม ต้องขออภัยนะคะ กินไม่สุภาพ เร็วเห็นแต่อันแซลมอนพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ เหม็นอายทนได้ <laughs> เอาอีกแล้ว แต่เมียอดนี่อาย แต่เห็นเมียอดนี่อายทนบ่ได้อายว่า สามีก็กินอาหารเยอรมัน มันนี่บ่ได้เฮ็ดกับข้าว พอเราไปหาหมอมาแล้วก็ไปซุปเปอร์เนาะ มันก็เบิดเวลาแล้วพี่น้อง ข่อยก็ไปเฮ็ดงานต่อ เพราะว่าทำงานตอนเย็นนะคะ เลิกสองทุ่มครึ่งเนาะ หกโมงครึ่ง สองชั่วโมง ยังดีอยู่มีงานเฮ็ด บ่เบื่อ ได้เงินส่งบ้านเนาะ เบื่อแซลมอนแล้วพี่น้องเบิ่ง อืม หันอัน คอมพิวเตอร์มาถือกันกล่องข่อยมาบัง มาเบิ่งหนังเรา มื้ออื่นก็รับงานต่อ รับจ็อบ อัน เฮ็ดผัดไทย ไปหา เฮ็ดผัดไทยเข้าออฟฟิศ มื้อต้องเข้าบริษัทกับเราอีกเด้ เขาเจ้าอยากกินผัดไทยเนาะ อืม ควันออกหู กินแซลมอนนะคะ ถ้าไม่เผ็ดมันก็จะเลี่ยนเนาะ มันเอาเผ็ดเผ็ด บะสันเขาจะกินกับวาซาบิบ่ อืม ผัวแนมหนัก แล้วก็สิว่าเอาอีกแล้วเมียกู แสบท้องมายามใดก็ยากแต่เราเด้ แล่นหานมแล่นหานั่นหานี่แก้เผ็ดให้เมีย ย้านเมียตาย <laughs> แต่เราอัน ห้ามข่อยบ่ได้ดอกพี่น้อง มันอาหารหลักข่อยเนาะส้มตำ ถ้าห้ามฉันกินส้มตำให้ฉันอดข้าวอดข้าวยังดีกว่า อืมอืม ผักคะ เป็นอีหยังที่แซ่บสุดเลยเด้ผักคะนี่กินกับส้มตำเลยพี่น้องอืม ผักเบิดกินแล้วเดี๋ยวสิสั่งใหม่เด้อ จากช็อปไทย บ่สนใจเด้อข้อยยามข้อยอยาก อีสั่งอิหยังข้อยก็สิสั่งกิน อืมเบิ่ง แซลมอนกับอัน แซลมอนปะทะอันสะตอ อืม อิ่ม บ่เบิด ใส่แซลมอนหลายโพด พูดถึงวัคซีน วัคซีนป้องกันโควิดได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน แต่ก็ถือว่า สำเร็จ เยอรมันเป็นประเทศแรกนะคะ ที่ทำสำเร็จ แซลมอนบักหลายนึงแหม ข้อยกินบ่เบิดดอก ข้อยเลี่ยนแล้ว เลี่ยนแซลมอน บ่น่าใส่เลยเนาะ น่าสิเอาไปยำมื้ออื่น ข้อยใส่เบิดแพ็คหนึ่ง ต้องขออภัยนะคะ น้ำมูกย่อย หลานโทรมา ว่ามันมีอีหยัง น้านางน้านาง น่าน่า เฮ็ดหยังอยู่เพิ่นว่า นั่งเลือกรองเท้าอยู่ มีหยัง นึกว่ามีธุระด่วน อาจเอาคลิปอันที่น้านางกินน่ะ ให้ยายเบิ่งแล้วเด้อยายเห็นแล้วเพิ่นว่า คือแบบว่า หลานมันเล่นโทรศัพท์เนาะพี่น้อง ก็ บอกเพิ่นว่า ยามเปิดเบิ่งก็เอาให้ยายยายกับตาเบิ่งแหน่จะได้บ่คิดฮอด ครับเพิ่นว่า เมืองไทยเราก็คงสิแจ้งแล้วล่ะเนาะปานนี้ อยู่นี่สี่ทุ่มกว่าเด้อพี่น้อง จะห้าทุ่มแล้วล่ะ อืม เหลือน้อยเดียว บ่เบิด เอาไว้ใส่แกงเห็ดมื้ออื่น แกงอันหน่อไม้แกงเห็ดแหม อืม แค่นี้ละพี่น้องอิ่มแล้ว กินหลายกว่านี้เดี๋ยวมันสิออกคืนเบิ่งแหน่แซลมอนเต็มจานอยู่ อยากซื่อๆได้กินได้บ่หลายแซลมอนน่ะ เพราะว่ามันเลี่ยน
Yes? No?
I'm not talk with you.
Ah, you talk with the world? Ah, okay. Hello, world.
อืม กวนประสาท กัดกันลังเทื่อ ว่าสิลงคลิป เมื่ออัดคลิปอัน เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้บ่ว่างพี่น้อง ก็พยายาม สิลงนะคะ ลงบ่อยๆ เห็นเขียวๆข้างหลังนั่นบักพริกเด้อพี่น้อง ตอนข้อยลงปลูกอ่ะข้อยเด็ดยอด เพื่อที่จะไม่ให้มันสูงที่เอาเข้ามาข้างในเพราะว่าเสียดาย เสียดายมัน ที่เห็นเป็นตอๆตรงเนี้ยใส่ละ เนี่ย ใส่ละอืม เห็นไหม อันนี้คือบักพริกคือกันนะคะ คือตัดกิ่งมันลงเนาะแล้วมันแตกยอดค่ะทุกคน คือเขาเอามาไว้ตรงข้างเทิงนี่มันข้างล่างมันเป็นฮีตเตอร์พี่น้อง มันเป็นฮีตเตอร์แล้วมันอุ่นแล้วโตนมันบ่อยากถิ่มเนาะ ก็มันก็ยัง ได้กินอยู่เนาะ ก็เลย เดี๋ยวขอเล็บอีกจะคำก่อน เสียดายผักกระเสก แซลมอนบ่เสียดายได้เสียดายผักกระเสก ซื้อมาแพง มันมาไกลเนาะ แซลมอนนี่หากินมื้อใดก็ได้ ผักคือกันข่อยบ่ซิมนะ แซลมอนนี่ กินบ่เบิดกะ ทิ้ง เพราะมันเป็นแซลมอน แพ็คนะคะมันเป็นแบบเหมือนแซลมอนลมควันน่ะ ทุกคน ค่ะนั่นล่ะ กะ บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องมากินสู่มาเล่าสู่ฟังว่า อยู่เยอรมัน เขา คิดค้น วิจัย วัคซีนป้องกันโควิดสำเร็จแล้วนะคะ ก็นั่นแล้วค่ะ ก็ มาตรการ มาตรการของการ ได้รับวัคซีนก็ เดี๋ยวสิไปอ่านข่าวให้อีกรอบหนึ่ง อะไรสิมาเล่าสู่ฟังเด้อพี่น้อง ข้อยยังบ่ทันได้อ่านรายละเอียดแบบ คักๆเนาะ คลิปนี้ก็ยาวๆ กินยาวๆบ่ได้ล่ำยาวๆเด้อพี่น้องกินยาวๆ เอาเป็นว่า วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าเนาะเบิ่งเล็บข่อย อุ้ยมันคือแจ่มคักแท้กับสีเสือ เอาเป็นว่าเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ลาไปแล้วค่ะเพราะว่าดึกแล้วแล้วก็ปกติก็นอนดึกทุกวันนะคะทำนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราเลิกงานก็สองทุ่มครึ่งก็ออกจากบริษัทก็สองทุ่มถึงบ้านก็ประมาณเกือบเกือบสามทุ่มอะค่ะทุกคนแล้วก็ทำนู่นนี่นั่นทำกับข้าวกินอะไรเงี้ยมันก็ดึกเนาะบางทีก็นอนเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันนะคะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้ลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณกำลังใจสำหรับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ด้วยนะคะทุกคนก็ตอนนี้คนติดตามก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ต้องขอบคุณกำลังใจมากๆนะคะที่กดซับกันมานะคะแล้วก็หวังว่าหวังว่าทุกคนจะพอใจในคลิปแล้วก็จะชอบในการลงคลิปของ Nunny นะคะก็เอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย